There was a farmer had a dog and Bingo was his name. Oh, B I N G O, B I N G O, B I N G O, and Bingo was his name. Oh.
คำคล้องจอง ฉันรักประเทศไทย คนไทยนี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง เป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคี สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนและสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ คุณครูสุขอต้อนรับเข้าสู่เด็กๆเข้าห้องเรียนอนุบาล สามทับหนึ่ง ค่ะ เด็กๆก็ได้ฟังคำคล้องจองฉันรักประเทศไทยไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ในเนื้อของคำคล้องจองนั้น มีให้คนเราเป็นคนไทยที่เป็นพี่นับถือกันเป็นพี่เป็นน้อง รักเมืองไทย ร่วมแรงร่วมใจและรักชาติยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูสุนะคะ จะ เอ่อสอนเด็กๆในหน่วยฉันรักประเทศไทย มีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ วันนี้คุณครูสุจะสอนเด็กๆในหน่วยที่ สิบสาม ฉันรักประเทศไทย ในเรื่องที่หนึ่ง ภาคต่างๆของไทยนะคะเด็กๆ ฉันรักประเทศไทยนั้น คุณครูก็จะสอนให้เด็กๆได้เรียนรู้ถึง สี่ อย่างได้แก่ประเทศหนึ่ง ประเทศไทยนะคะ สี่ภาค สอง ดอกไม้ประจำชาติไทย สาม สัตว์ ประจำชาติไทย สี่ แหล่งท่องเที่ยวของภาคต่างๆนะคะเด็กๆ เอ๊ะ เรามาดูกันสิคะว่าประเทศไทยสี่ภาคนั้น เด็กๆทราบไหมคะว่าภูมิภาคของประเทศไทยของเรานั้นมีทั้งหมดสี่ภาคนะคะ มาดูสิคะ และเด็กๆก็มาดูสิคะว่าลักษณะของประเทศไทยเรานั้นจะมีลักษณะคล้ายอะไรคะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตสิคะ ประเทศไทยเรานั้นแผนที่ประเทศไทยเรานั้นมีลักษณะคล้ายขวานโบราณนะคะเด็กๆ และเรามาดูประเทศไทยสี่ภาค นี่คือแผนที่ของประเทศไทย มีลักษณะคล้ายขวานโบราณใช่ไหมคะเด็กๆที่ครูบอกไป ด้านบนจะเป็นหัวขวาน ด้านล่างจะเป็นด้านด้ามขวานนะคะ ที่ถือ ประเทศไทยของเราแบ่งออกได้เป็นสี่ภาคนะคะ เด็กๆมาดูได้แก่ หนึ่ง ภาคเหนือ สอง ภาคอีสาน หรือเรียกว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะคะ เด็กๆ ต่อมาเป็นภาคกลาง และภาคสุดท้ายก็คือภาคใต้ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าเด็กๆนั้นอาศัยอยู่ในภาคใดคะ ติ๊กตอก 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 อ่า คุณครูให้เวลาเด็กๆคิดแล้วนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก มาค่ะ ครูจะเฉลยให้นะคะ เด็กๆ กับครูสุก็อยู่ภาคอะไรคะ ภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะคะเด็กๆ อ่ะ และเราไปดูสิคะว่าดอกไม้ประจำชาติไทยได้แก่อะไรคะ ดอกราชพฤกษ์นั่นเองนะคะ เด็กๆ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดอกคูณ ลักษณะดอกเป็นช่อๆยาวๆนะคะ ดอกจะมีสีเหลืองทอง ลำต้นสูงใหญ่ มักจะเจอตามริมถนนต่างๆนะคะ เด็กๆ และเด็กๆก็มาดูสัตว์ประจำชาติไทยของเรา เอ๊ะ ประเทศไทยเรานั้นมีสัตว์ที่เป็นคู่บ้านคู่เมืองใช่ไหมคะ ได้แก่อะไรคะ ช้างนั่นเองนะคะ ช้างเป็นสัตว์นะคะที่รบมาตั้งแต่บรรพบุรุษเป็นช้างที่คู่บ้านคู่เมืองเลยนะคะ ตั้งแต่สมัยโบราณ และเด็กๆไปดูแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะ ของภาคต่างๆ เอ๊ะ เราไปดูภาคอะไรกันก่อนดีนะ เราไปดูภาคกลางกันก่อนเลย ภาคกลางนั้นจะมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะ ได้แก่วัดอะไรคะ วัดพระแก้ว และอะไรคะ เสาชิงช้า อยู่ในจังหวัดอะไรคะ กรุงเทพนั่นเองนะคะ เด็กๆ ต่อมา ภาคเหนือ ภาคเหนือของเราจะมีสถานที่ที่ท่องเที่ยวที่สำคัญก็ได้แก่อะไรคะ ดอยสุเทพนะคะ และอะไรคะ วัดร่องขุนนะคะ เด็กๆ จากนั้นเราไปดูภาคอีสานกันนะคะ ภาคอีสานของเราที่เราอาศัยอยู่นั่นเองนะคะ จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญก็ได้แก่ อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีใช่ไหมคะ และจะมีอะไรอีกนะ ภูกระดึงนั่นเองนะคะ ที่อยู่ในจังหวัดเลย เด็กๆก็มาดูภาคตะวันตก ภาคตะวันตกเรามีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญและสวยงาม ก็ได้แก่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ เด็กๆ และอุทยานราชภัฏนะคะลูกขา เราไปดูภาคตะวันออกกันนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญได้แก่อะไรคะ พัทยานะคะ นะคะ อยู่ที่จังหวัดอะไรคะ ชลบุรีใช่ไหมคะเด็กๆ จากนั้นไปดูอะไรคะ มีอะไรอีกคะ ฐานทัพเรือที่สัตหีบนะคะ นั่นเอง อ่ะ เรามาดูสิคะ ภาคสุดท้ายได้แก่ภาคอะไรคะ ภาคใต้ มีสถานที่ท่องเที่ยวได้แก่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารใช่ไหมคะ และแหลมสมิหลานั่นเองนะคะ เด็กๆ เด็กๆเคยไปเที่ยวกันมาหรือยังคะ คุณพ่อคุณแม่เคยพาเด็กๆไปเที่ยวกันหรือยังนะ เด็กๆคงจะได้ไปกันแล้วล่ะค่ะ เนาะ คุณครูวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ถึงรูปร่างลักษณะของประเทศไทย มีลักษณะคล้ายอะไรคะ ขวา ได้เรียนรู้ถึงสถานที่ ดอกไม้และสัตว์ประจำชาติไทยของเราใช่ไหมคะ เด็กๆ เราไปเรียนในเล่มร่องรอย หน่วยที่ สิบสาม ฉันรักประเทศไทย เรื่องที่หนึ่ง ภาคต่างๆของไทย เด็กๆฟังโจทย์นะคะ เด็กๆดูภาพสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยข้างล่างนี้ แล้วนำตัวเลขที่อยู่ในภาพมาใส่ในผังต้นไม้ ให้ตรงกับภาคต่างๆในประเทศไทยเลยนะคะ เด็กๆมาดูรูปภาพภาพที่หนึ่ง อ่ะ ท้าวอนุสาวรีย์ ท้าวสุรนารี วัดพระมหาธาตุ วรมหาวิหาร ภาพที่สามก็คือเสาชิงช้า ภาพที่สี่ วัดร่องขุนนะคะ ภาพที่ห้า ภูกระดึง ภาพที่หก วัดพระแก้ว ภาพที่เจ็ดคือดอยสุเทพ ภาพที่แปดคืออะไรคะ แหลมสมิหลา ภาพที่เก้า สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะลูก ภาพที่สิบ พัทยา ภาพที่สิบเอ็ด อุทยานราชภัฏ ภาพที่สิบสอง ก็คือฐานทัพเรือสัตหีบ คุณครูก็ได้สอนไปแล้วในแหล่งท่องเที่ยวของภาคต่างๆ ให้กับเด็กๆได้ผ่านไปแล้วใช่ไหมคะ มาค่ะ เรามาดูในช่องสีเขียวกันเลยนะคะ เขาบอกว่าสถานที่ท่องเที่ยวในภาคต่างๆของประเทศไทย อันแรกก็คือภาคเหนือ เด็กๆว่าภาคเหนือ ภาพใดคือแหล่งท่องเที่ยวของภาคเหนือคะเด็กๆ เอ๊ะ ลองคิดสิคะ อ่า ภาคเหนือก็ต้องแดกนะคะ ดอยสุเทพ ดอยสุเทพก็อยู่เลขอะไรคะ เลขเจ็ด เด็กๆนำเลขเจ็ดมาใส่ และต่อมาก็คือวัดร่องขุนนะคะ อยู่ในภาคเหนือนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็นำเลขสี่ไปใส่ แล้วเด็กๆมาดูภาคกลาง ภาคของภาคกลางของเรา จะมีอะไรคะ เสาชิงช้ากับวัดพระแก้วมรกต เด็กๆดูสิคะ ตรงกับเลขใดอ่ะ เสาชิงช้าตรงกับเลขสาม เด็กๆนำเลขสามไปใส่ และวัดพระแก้วก็คือตรงกับเลขหก เด็กๆก็นำเลขหกไปใส่ จากนั้นมาดูภาคอีสาน เอ๊ะ ภาคอีสานของเราที่เราอาศัยอยู่นี่แหละค่ะ มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญได้แก่อะไรคะ ท้าวอนุสาวรีย์ก็คือเลขหนึ่ง เด็กๆก็นำเลขหนึ่งไปใส่ แล้วก็เป็นภูกระดึงนะคะลูก ในจังหวัดเลย เด็กๆก็นำเลขห้าไปใส่ เอ๊ะ เด็กๆมาดูภาคตะวันออกของเรา ภาคตะวันออกนั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวได้แก่อะไรนะ อ่ะ คุณครูเจอแล้ว ก็คือพัทยาของเรานั่นเอง กับอะไรคะ ฐานทัพเรือสัตหีบ เด็กๆก็นำเลขสิบไปใส่กับเลขสิบสองไปใส่นะคะ ต่อมาคือภาคตะวันตก ภาคตะวันตกนั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรนะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควนั่นเองอยู่เลขที่เก้า เด็กๆก็นำเลขเก้าไปใส่กับอะไรคะ อุทยานราชภัฏ อ่า อยู่ในเลขที่สิบเอ็ด เด็กๆก็นำเลขสิบเอ็ดไปใส่ สุดท้ายก็คือภาคใต้ ภาคใต้ของเรายังเหลืออะไรอยู่นะ อ๋อ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะคะ อยู่ในเลขสอง เด็กๆก็นำเลขสอง และก็คือแหลมสมิหลานั่นเองนะคะ อยู่ในเลขที่แปด เด็กๆก็นำเลขแปดไปใส่ เด็กๆค่ะทำให้ครบทุกข้อนะคะ และใส่ให้ครบเลยนะคะ ลูกๆ จากนั้นเด็กๆก็เปิดนะคะ ไปหน้าที่ สี่สิบสอง หน้าที่ สี่สิบสอง นะคะ เราบอกให้เด็กๆดูภาพน้องก้าวที่กำลังอาบน้ำ พร้อมกับนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากไป แล้วช่วยน้องก้องเขียนและออกเสียงคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย U B เอ๊ะ น้องก้องอาบน้ำไปด้วย เห็นไหมคะเด็กๆ น้องก้องก็มีความคิดอยากไปสถานที่ท่องเที่ยวที่สวนสัตว์เชียงใหม่เพื่อที่จะไปดูอะไรคะ หมีนะคะ ใช่ไหมคะ หมีของเรานั่นเอง อ่า เด็กๆอ่ะ เวลาเด็กๆอาบน้ำหรือเด็กๆมีความคิด เด็กๆอยากไปไหน เด็กๆก็บอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ แต่ช่วงเนี้ยยังไปไหนไม่ได้หรอกลูก เราต้องอยู่บ้านก่อน ขอให้หมดโควิดแล้วเราค่อยไป อ่ะ เด็กๆมาดู ภาพแรกในสวนสัตว์เชียงใหม่จะเป็นหมีใช่ไหมคะ รูปหมีแพนด้า น้องปิงปิงหรือหลิงหลินใช่ไหมคะ เขาจะให้คำว่า C U P ขะ ครับ ลูกสัตว์ เด็กๆก็เขียนลงไป C หนึ่งช่อง U หนึ่งช่อง แล้ว B หนึ่งช่องนะคะ ต่อมาน้องคนนี้อาบน้ำอยู่ในอ่างน้ำ เขาให้ T U P เถอะทับ อ่างอาบน้ำ เด็กๆก็เขียน T หนึ่งช่อง U หนึ่งช่อง และ B หนึ่งช่อง เด็กๆทำให้ครบทุกข้อเลยนะคะ และเราก็จะมาเรียนในสมุดเล่มสีเขียวกัน ในวันนี้คุณครูสุจะสอนในวิชาภาษาไทยนะคะ อันดับแรกเลยเราก็เขียนวันที่ แล้วก็หอนออึกหนึ่งไม่เอกหนึ่งถึงสออีบอสิบ จากนั้นเด็กๆเขียนคำว่าเลือกคำเติม จะมีคำแรก เด็กๆอ่านตามคุณครูสุนะ กอำกำ รอไอไร กำไร คำที่สอง มอะมะ มอแอแม มะแม คำที่สาม วออิวิ ชออาชา วิชา คำที่สี่ พออพอไม่เอกพ่อ คออาคาไม่โทขา พ่อขา อันสี่คำนี้เป็นคำที่เด็กๆต้องนำไปเติมในช่องว่างนะคะ เด็กๆมาดูข้อที่หนึ่ง เขาก็มีช่องว่างให้เด็กๆขีดไว้สีแดง และต่อท้ายด้วยวาจาดี ใครนะวาจาดีก็ต้องเป็นใครคะ พ่อค้าวาจาดี เด็กก็นำคำว่าพ่อค้ามาใส่เขียนให้ตรงช่องว่าง และเด็กก็กากบาททิ้งนะคะ ต่อมาข้อที่สอง กำไรไถนา อ่ากำไรไถนามี ทำไร่ไถนามีอะไรคะ ทำนะคะลูกไม่ใช่กำ ทำไร่ไถนามีกำไร อ่ากำไรก็กออมกำรอยลายอยู่คำแรก เด็กๆก็นำคำว่ากำไรมาใส่ แล้วก็กากบาททิ้ง ต่อมามาดูข้อที่สาม รู้อะไรก็ไม่สู้ รู้อะไรคะ วิชา เด็กๆก็คำนำคำว่าวิชามาใส่ วออีวิชออาชา วิชา แล้วเด็กก็กากบาททิ้ง มาดูข้อสุดท้ายก็คือข้อสี่ ปีอะไรนะ ปีอะไรนะ เขาก็จุดๆชื่อปีแพะ เอ๊ะ ก็ต้องเป็นปีเลยคะ เหลือคำเดียวก็คือปีมะแม ชื่อปีแพะ เด็กๆก็คำว่ามะแม่มาใส่ลงในช่องว่าง และเด็กก็กากบาททิ้งก็ได้ครบหมดทุกสี่ข้อแล้ว จากนั้นให้เด็กเขียนชื่อน้อง และให้เด็กเขียนเด็กหญิงหรือเด็กชายนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาคต่างๆของไทย และได้เรียนในเล่มร่องรอยหน้าที่ สี่สิบเอ็ด กับ สี่สิบสอง และในสมุดเล่มสีเขียวเลือกคำเติม ใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆ คุณครูก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ และเรามาพบกันในวันพุธนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ